นะ ลำพึงโยนจอหอมมาแล้วนะครับคุณสุนัยนะครับหัวใจสามดวงอภิสิทธิ์นะครับเป็ดเล่าแผนกละลานนะครับละพินแค่ผมมองหน้าแตนนะครับส่วนแม่น้องชมพู่กับพ่อนามัยและน้องเซดิ้งนะครับปีกว่าแล้วครับที่เขานะครับเพิ่งเดินได้นะครับเพราะความดีใช่ไหมครับนะ เขาเพิ่งเดินได้นะครับเพราะความดีใช่ครับ <coughs> นะนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับพ่อแม่น้องชมพู่เขาเดินไปไหนมาไหนเขาไม่ต้องอายใครแล้ว เห็นไหมล่ะเออเพราะกรรมมันเริ่มออกมาแล้วนะครับเห็นไหมไม่ใช่ว่าไปใส่ร้ายป้ายสีนะนะครับคดีต่างๆเนี่ยมันเป็นผลพวงมาทั้งนั้น นะครับผลพวงของจำเลยทั้งนั้น นะ <coughs> แล้วยิ่งคดีน้องชมพู่ถ้าคนทั้งโลกเขารู้ตอนนี้เห็นไหมเส้นผมน้องชมพู่ไปตกอยู่ในรถจำเลยก็อ้างว่าชมพู่เคยขึ้นรถของตัวเองนะครับมันไม่ใช่เส้นผมแบบนั้นนะครับมันเป็นเส้นผมที่ถูกตัดจากบนเขา นะครับเป็นเส้นผมที่ถูกตัดตัดจากบนเขามานะครับแล้วมาตกอยู่ในรถตัวเองเนี่ยนะครับเออ <coughs> นะครับ เออเขาก็เจอนะครับ อ่ามัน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 เป็นกลุ่มเดียวกันไหนที่เจอบนเขาแล้วก็เส้นผมของจำเลยผู้หญิงเนี่ยก็ไปอยู่บนเขาได้ยังไงตรงนี้แหละครับเห็นไหมชาวโลกเขาก็เลยเริ่มเข้าใจพ่อแม่แล้ว นะครับเออนะครับ แล้วมันไปตกอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเด็กหายทั้งหลายวันแล้วเส้นผมนี่มันมาจากไหนเห็นไหมล่ะนะครับเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้มันไงนะครับคนมานะถึงถึงวิธีการนะถึงถึงถึงขั้นตรงนั้นแล้วลุงมงคลก็เชื่อว่านะครับเขาอาจจะนะครับหมดทางไปอ่ะมันจำใจต้องทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเอ่อถึงมีเส้นผมเส้นเผ้านะนะครับตกไปอยู่นะครับเอ่อตกไปติดที่ตัวน้องหรือติดที่เสื้อผ้าน้องอะไรอย่างนี้นะครับใช่ใช่กดดันสนั่นออนไลน์ที่น้องกับประชาชนออกมูดหอยนะครับว่าอาชาดาบ้านสวน <coughs> เนี่ยเดี๋ยวมันก็ฟัดกันเองนะครับเห็นไหมอย่างที่เราเห็นกันทุกมาเนี่ยนะครับนะนะอืมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ นี่แหละครับเรามองกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเรามองกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ นะครับจำเลยสองคนเนี่ยครับสร้างความวุ่นวาย นะครับสร้างความวุ่นวายอยู่ตลอดเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับ ไม่มีไม่มีสักครั้งเลยนะครับเขาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาทำอะไรก็แล้วแต่และอีกอย่างนะครับคำพูดของพ่อแบมว่าจำเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยนะเขาเป็นคนขี้เกียจมาก นะครับเออชาวบ้านจ้างไปอ่าตอนแรกๆนะชาวบ้านจ้างไปทำนั่นทำนี่ไม่ไปเห็นไหมล่ะ นะครับไม่ไปนะครับ เจ้าชาวบ้านเขาจ้างไปทำนั่นทำนี่ไม่ไป นะครับรอนะครับรอเจ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบสวนเห็นไหมไม่ใช่รอเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบสวนตอนเป็นข่าวแรกๆคือมีคนมาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับใหม่ๆนั่นนะนะครับจะไปทำงานทำไมล่ะครับเห็นไหมล่ะเดี๋ยวเข้ามาไม่เจอนะครับเห็นนะก็รออยู่บ้านน่ะอยู่บ้านรอมีคนมาผูกแขนนะครับ ลุงลุงลุงไปถึงไหนกันล่ะครับเนาะผมเพิ่งสวดมนต์จบครับรู้นะครับคนเดินทางนะครับนะโอ้เมื่อกี้เดินเดินสวนกับจำเลยนะครับจำเลยก็ใส่ชุดขาวจะมาสวดต่อจากผมนะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับเออจริงๆนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าอ่านี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรมนะครับเวรกรรมนะครับมานะครับสองปีแล้วนะนะครับตอนนี้นะครับก็เข้าอยู่ในหลักชัยแล้วนะครับก็ถือว่าหลักชัยนะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี่ก็รู้แล้วนะครับรู้แล้วนะครับถ้าจำเลยไม่ได้อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับเออนะครับถามว่า YouTube ข้างนอกน่ะเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับวงแหวนวงแหวนรอบนอกบ้างแล้วก็คนอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมคนที่อยู่บริเวณบ้านเขานะครับ เห็นไหมเออนั่นแหละมันต้องแน่นอนนะครับ พวกนี้มันก็จะเอาลูกเอาหลานมาอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อที่จะให้เขาสงสารมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเออนะครับคนผิดกฎหมายนะครับเนี่ยนะกฎหมายไม่เคยสงสารใครนะครับตัวใครตัวมันนะครับนะก็สีครับนะนะก็อยู่ทำไมนะครับตัวมันตัวใครตัวมันสีครับอยู่ทำไมเจ้าแมวน้อยนะครับดันดันห้าร้อยยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะครับ อ่าพะแนงวาไรที่สวัสดีค่ะคุณดอกไม้นะครับสวัสดีนะครับ